เวลาในการวิ่งเนี่ยนะฮะ เวลาในการวิ่งเนี่ยบวก1ชั่วโมง58นาทีประเด็นง่ายๆก็คือรถไฟในการวิ่งโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาตกรางโน่นนี้ขึ้นมาเนี่ยอยู่ประมาณ13ชั่วโมง port to port นะฮะ port to port 13ชั่วโมง ซึ่งเทียบกับรถ10ล้อก็คือ โรงงาน to door 10ชั่วโมง เวลาที่มันเปลี่ยนแปลงผมคิดว่ารับได้นะ กับต้นทุนที่ลดลง เอาง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดวันละ10ตู้เอาวันละ10ตู้คอนเทนเนอร์แล้วกันซึ่ง1ขบวนไปได้28ตู้คอนเทนเนอร์นะ ผมตีสักวันละ10ตู้บรรทุกข้าวขึ้นไปอย่างเดียวหรือบรรทุกข้าวลงมาอย่างเดียวเนี่ย วันหนึ่งนะประหยัดไปได้วันละ 113,600 บาท อันนี้เฉพาะค่าระวางอย่างเดียวนะ ตีเป็นปีเลย เส้นทางเดียวจากกรุงเทพเชียงใหม่10ตู้ วันละ10ตู้ประหยัดไปได้36ล้านบาท36ล้านบาทครับ นั่นหมายถึงถ้าเกิดมีรถไฟทางรางคู่ด้วย ความเป็นไปได้ในการที่จะประเทศชาติลดต้นทุนลงมีสูงมากกว่านี้ อันนี้ผม safe ผมคำนวณในกรณีที่ safe มากๆเลยนะ safe มากๆซึ่งแน่นอนน่ะวันละ10ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยทุกคนอาจจะมองถึงหัวเราะใช่ครับผมถึงบอกว่าผมไม่ได้คำนวณถึงวันละ100ตู้คอนเทนเนอร์ที่ให้ทุกคนหัวเราะมากกว่าผมแล้วก็มาบอกผมว่า คุณสุรทิน คำนวณเวอร์เกินไปแต่นี่ผม base จากเส้นทางจากกรุงเทพนะอยุธยาไปที่เชียงใหม่เท่านั้นเอง วันละ10ตู้ แต่นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเรามีขบวนที่ครบสมบูรณ์แบบทั่ว ทั้งประเทศนะฮะ วันหนึ่งนะประเทศชาติประหยัด ผมพูดถึงประเทศชาตินะแต่ผมไม่ได้พูดถึงเงินในกระเป๋าคุณที่ save เพิ่มมากขึ้นนะครับ <laughs> นี่คือยุทธศาสตร์ของรัฐบาลที่ทำไมถึงมองถึงว่าทางรางมันมีความสำคัญที่เกิดขึ้น นี่คือตัวเลขที่เห็นชัดเจนที่ผมอุปมาใหม่ผมไม่ได้มานั่งมองถึงว่าคุณนึกภาพนะว่าเป็นอย่างนี้แต่นี่คือตัวเลขของจริงที่วิ่งมานะครับ ที่เห็นชัดเจน เพราะนี่คือสิ่งที่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับเป็น multimodal เนี่ยมันมีสูงมากเลยทั้งตัวแรงงานถ่ายลำ นะฮะทั้งตัวของโอเปอเรเตอร์ทั้งตัวของผู้บริโภค และที่สำคัญก็คือผู้บริโภคขั้นสุดท้ายเนี่ยนะฮะจะได้ประโยชน์จริงๆตรงไหนป่ะครับ ตรงที่ว่า ประเทศไทยเราเนี่ย import น้ำมันวันละ 800,000 import นะฮะ นั่นหมายถึงว่าน้ำมันที่ขึ้นทุกๆบาทหนึ่งเนี่ยต้นทุนในการวิ่งรถ10ล้อจากที่กรุงเทพไปที่เชียงใหม่เนี่ยน้ำมันขึ้นทุกๆ1บาทดีเซล จะมีต้นทุนของผู้ประกอบการเพิ่มขึ้นเที่ยวละ700บาท15ตัน 15 ตันครับ ในขณะที่ต้นทุนของขบวนหัวรถจักรในการวิ่งขึ้นเชียงใหม่28 ตู้คอนเทนเนอร์เที่ยวหนึ่ง ใช้ประมาณ 92,000 บาท เที่ยวหนึ่งนะครับ เที่ยวหนึ่ง ความหมายง่ายๆก็คือไทยเราสามารถที่จะต้าน แรงเหวี่ยงของการบริโภคน้ำมันของโลกเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นแน่นอนอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนจะได้และผู้บริโภคจะได้แน่นอนในจุดตรงนี้ ทุกๆท่านไม่ชอบอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ ไม่ชอบอะไรที่มันประเภทเดี๋ยวขอขึ้นราคาเดี๋ยวขอขึ้นราคาเดี๋ยวขอขึ้นราคา เพราะนี่คือสิ่งที่เราตามมาก็คือ user อย่างผมเองสิ่งที่ได้ก็คือนำเสนอกับทางลูกค้าได้เลยว่าเอาละพี่ ถ้าอย่างนี้น้ำมันขึ้นจนถึง10 บาทก็คือน้ำมันดีเซลเรื่อยๆ40 บาทผมยังคงราคาเท่าเดิม ผมยังคงราคาเท่าเดิมเลย ซึ่งนั่นหมายถึงผู้บริโภคก็คือผู้ว่าจ้างอย่างผมอย่างผู้ว่าจ้างอย่างของผมเองเนี่ยชอบ เขาสามารถที่จะไปประเมินได้เลยกับแผนกเซลล์ได้เลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดน้ำมันขึ้นถึง40 บาทนี่นะต้นทุนของการผลิตนั่นเป็นเรื่องของคุณ ผมไม่รับรู้ แต่ต้นทุนของการส่งสินค้าของผมผมสามารถที่จะ fix ได้เลยว่าถ้าเกิดช่วงของการแกว่งตัวน้ำมันอยู่ที่30 บาทจนถึง40 บาทเนี่ยราคาต่อกล่องเท่านี้เลย อยู่ตรงนี้ มันสะท้อนถึงตัวการ คำนวณถึงตัวต้นทุนหลายๆอย่างได้นะครับ เนื่องจากเราสามารถที่จะกำหนดคือจำกัดการแกว่งตัวของ factor ของตัวน้ำมัน ซึ่งสัดส่วนน้ำมันเป็น factor 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนในการวิ่งบรรทุก สินค้า ตรงนี้ นะฮะ เพราะในขนส่งทางน้ำทางเรือแน่นอนเนี่ย มันก็เหมือนเดิมนะครับคือ conceptual ที่มันapply เข้าไปจากตู้คอนเทนเนอร์ที่ใส่รถบรรทุกก็จะใส่ตู้คอนเทนเนอร์จากแหลมฉบัง วิ่งมาเปลี่ยนถ่ายหรือก็จะมาเปลี่ยนตู้มาเปลี่ยนรางเปลี่ยนหัวที่ตรงอยุธยา ซึ่งก็มีระบบอนัสัญญาณก็คือโอเปอเรเตอร์ ที่เขาจะต้องให้สัญญาณมาโอเคนะในตู้ของตัวเนี้ย สินค้าที่เป็นตู้ทางเรือเนี่ยเบอร์ตู้อะไรบ้างมันจะต้องไปถึงปลายทางที่ไหนมันถึงต้องมีอนัสัญญาณมีการ control รวมถึงระบบสารสนเทศ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ ทางน้ำเองเนี่ยที่ใช้ประโยชน์ได้จริงๆคือในส่วนของภาคกลางเท่านั้นเองอันนี้ผมกำลังพูดถึงทางน้ำจืดก็คือทางแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ สินค้าที่ผมเห็นชัดเจนที่สุดเลยมี 2-3 ตัว 1 คือน้ำตาล 2 คือถ่านหิน 3 คือ น้ำดื่ม เป๊ปซี่โคลา <laughs> ที่เขาใช้ประโยชน์ได้เยอะมากที่สุดเลย นะฮะ เพราะนั่นคือในส่วนพวกนี้ก็เป็นทางน้ำแล้วก็บาทของทางน้ำจืดเนี่ยทางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสัดส่วนน้อยมากน้อยกว่า 0.8% ของการขนส่งทั่วประเทศ ซึ่งผมคงไม่กล่าวถึง แล้วมากล่าวถึงตัวของทางแหลมฉบังสิ่งที่ได้ประโยชน์แน่นอนแล้วครับว่าต้นทุนในการวิ่งมันถึงสะท้อนถึงตัวราคาสินค้าต่อเนื่องว่าอะไรบ้างที่ลดลงแต่ที่นี่นะคือไทยเราเนี่ยสามารถที่จะลดการนำเข้าน้ำมันได้ แน่นอนชัดเจน จากการลดของอัตราผู้บริโภค รวมถึงตัวขนส่งที่เป็น mass ที่กำลังทำอยู่ก็คือMRT นะฮะรถไฟใต้ดิน ทั้งตัวของรถไฟของ BTS ซึ่งอนาคตก็คงจะช่วยได้เยอะนะครับ ทางน้ำเอง relative อะไรพวกนี้โอเค เรารู้อยู่แล้วเราว่า character ของทางเรือนะฮะมันช้าอยู่แล้ว เมื่อกี้ผมบอกนะฮะว่าไม่ต่ำกว่า 30 กว่าชั่วโมง ผมศึกษามาอยู่คร่าวๆคลางลางอยู่ประมาณ 36 ชั่วโมงนะฮะธุรกิจที่จะต่อเนื่องนะฮะของทาง multimodal คืออะไรบ้าง ทางรางเองเนี่ยมันจะมี warehouse ที่ปลายทางที่เกิดขึ้น เนื่องจากสินค้าเนี่ย มันจะมีลักษณะก็คือการส่งที่ช้าลง ถูกไหมฮะ จากที่ทางรถเนี่ยใช้เวลา 10 ชั่วโมง ส่งวันนี้พรุ่งนี้ออกของไปถึงแน่นอนตอนเย็นอย่างช้าสุดหรือว่าพรุ่งนี้เช้าได้ของ แต่ทางรางเองออกของวันนี้อีก 3 วันถึงจะได้ของ เพราะนี่คือข้อด้อยของทางราง แต่ได้มาคือต้นทุนที่ถูกลง เพราะนี่คือธุรกิจที่จะต่อเนื่องในอนาคตของปลายทางคือการทำ warehouse การทำ warehouse เนี่ยในคอนเซปต์ของฝรั่งคือ CPFR Collaboration Forecasting Planning and Replenishment Replenishment คืออะไร Replenishment คือการเติมเต็ม เติมเต็มคืออะไรบ้าง มี warehouse อยู่แล้ว สินค้าของทุกยี่ห้อ Pareto Rules เลยก็คือ 20%จาก SKU ทั้งหมดที่เขามีอยู่จะขายดี ส่วนอีก 80%จะนานๆจะขายทีหนึ่ง มันถึงต้องก้าวไปสู่ของตัวการทำ data mining คือการ forecasting ต่อว่า เอาละในสินค้าของพี่ทั้งหมดมีทั้งหมดอยู่ 100 SKU โดยกฎของธรรมชาติแล้วเนี่ย ซึ่งมันพิสูจน์ให้เห็น 20 SKU จะขายได้ดี เราเอา 20 SKU เนี่ยไป ใส่ไว้ที่ปลายทางไว้ก่อนเลย ไปใส่ที่ปลายทางไว้ก่อนเลย ผ่านทางราง เพราะนี่คือต้นทุนที่เขาเพิ่มคือต้นทุนของ warehouse ที่เพิ่มขึ้น แต่มาชดเชยของต้นทุนของการวิ่งรถที่ต่ำลง ผมว่ารับได้ ผมว่ารับได้ครับ และที่สำคัญก็คือมันก็เลยจะเป็นการเปลี่ยนคอนเซปต์อีกอย่างว่าการที่สั่งทีหนึ่ง KPI เนี่ยกรุงเทพเชียงใหม่ภาคเหนือเนี่ยอยู่ที่ KPI 2 วัน อีสาน 2 วัน ใต้อยู่ที่ 4 วันถึง 5 วัน เปลี่ยนเป็นสั่งเช้าได้บ่าย สั่งบ่ายได้วันรุ่งขึ้นเลยครับ ถูกปะ เพราะสินค้ามันอยู่ที่ปลายทางแล้วอะ เพราะเนื่องสินค้าได้อยู่ปลายทางแล้ว มันย่อมง่าย ที่จะขนย้ายไปถึงลูกค้าผู้บริโภคขั้นสุดท้าย แล้วก็ที่สำคัญคือลูกค้าก็ยินดีด้วยซ้ำเพราะว่าลูกค้าเองไม่จำเป็นที่จะต้องสั่งเข้าสต็อกของเขา ก็เข้าไปสู่ระบบกึ่งกึ่ง just in time คงไม่ถึง just in time แล้วครับ แต่อย่างน้อยผมว่าคอนเซปต์ของผมที่คิดดีไซน์ออกมา มันน่าจะตอบโจทย์อะไรได้อีกเยอะ ทางเรือเองไม่ใช่มีแค่แหลมฉบังอย่างเดียวนะครับ ณ ตอนนี้คือมีท่าเรือที่ทางพระราม3แล้วคลองเตย ขนเรือตามชายฝั่ง